Nikon Z6 Mark II ครับมาพร้อมกับ Dual Processor นะครับเรียกว่าเร็วแรงขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ IF ในโหมด Movie ครับแล้วก็สามารถผลิตสีได้ถึง 12 บิตในการถ่าย RAW นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนคิดถึงมันครับ SD card ครับผมกลับมาแล้วครับรวมถึงแบตเตอรี่กิฟต์ของเขาตัวใหม่เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบครับ หลายคนนะครับสาย Nikon นะครับรอคอย Z6 Mark II ครับวันนี้เขามาแล้วครับหลังจากที่ปล่อยให้ Canon Sony ต่างๆนะเปิดตัวกล้องนู้นนี่นั่นนะ Nikon ก็เปิดตัวบ้างนะครับ Z6 Mark II ครับมาพร้อมกับระบบประมวลผลแบบ Dual ครับก็คือตัวเก่าของเขาเนี่ยคือ Z6 Z7 เนี่ยจะใช้ Expeed 6 นะครับแค่ 1 ตัวครับแต่อันนี้ก็คือเป็น Expeed 6 ให้มาถึง 2 ตัวครับโอ้โหเรียกว่าชิปประมวลผลเนี่ยช่วยกันทำงานนะครับทำให้สามารถบันทึกภาพต่อเนื่องได้แบบเยอะมากขึ้นนะรวมถึงการถ่ายวิดีโอแบบ 4K ก็ทำได้เช่นกันนะครับผมและแน่นอนครับ Z6 สามารถบันทึกได้ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับในโหมดภาพนิ่งนะครับก็เท่ากับตัวเก่าเลยนะครับ Z6 Mark II กับ Z6 ตัวแรกนะครับก็คือ 24 ล้านเท่ากันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ Full Frame นะแน่นอนครับบันทึก 24 ล้านพิกเซลก็จะได้เปรียบเรื่องของ ISO นั่นเองครับก็สามารถเร่งได้สูงสุดถึง 204,800 ครับผมทีนี้มาดูคุณสมบัติในการผลิตวิดีโอของเขากันบ้างนะครับผมที่ความละเอียดแบบ Full HD นะครับจะสามารถทำได้ที่ 120 เฟรมนะครับอันนี้ก็เท่ากับตัว gen แรกนะแต่ส่วนที่เพิ่มมาคือ 4K เขาเนี่ยทำได้ถึง 60 เฟรมครับผมอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาจาก 30 เฟรมในตัว gen แรกครับผมก็ถือว่าเพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานในโหมดวิดีโอนะครับผมทีนี้ในส่วนของ Cinema ครับสำหรับสาย Cinema เนี่ยก็จะถามกันเข้ามาเยอะนะครับตัวนี้จะรองรับในเรื่องของ N-Log แล้วก็ HLG แล้วนะครับวิดีโอ Hybrid Log Gamma นะครับอันนี้ก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับในเรื่องของสีต่างๆนะครับโดยที่ตัว Z6 Mark II เนี่ยสามารถรองรับการถ่ายวิดีโอ ProRes ที่ 12 บิต RAW ครับโอ้โหเรียกว่าเยอะมากๆนะครับแต่ในส่วนเนี้ยจะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมภายหลังนะครับหลังจากที่คุณซื้อกล้องไปแล้วนะแต่ถ้าในตัวกล้องเขาเลยเนี่ยปกติเขาก็จะสามารถผลิตได้ที่ 8 บิต 420 นะ ส่วนถ้าต่อ external recorder ออกไปพวก Atomos ต่างๆนะครับ ก็จะได้ที่ 10 บิต 422 ครับผม ในส่วนของ slot card ของเขานะครับ หลายคนได้ข่าวว่าเขาจะเอา SD card กลับมาหรือเปล่านะครับ อันนี้คำตอบอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ลองเปิดให้ดูเลยดีกว่า slot card ของเขานะครับ มาเป็น 2 สล็อตคู่นะครับ ไม่เหมือนตัวแรกนะ อันนี้เท่าที่ผมเห็นเลยคือเขียนว่า SD card นะครับ แน่นอนครับเขากลับมาแล้วครับผม ใครที่ยังมี SD card หรือเก็บ SD card ไว้นะ ได้ใช้แล้วนะครับผม ถ้าซื้อ Z6 ตัว 2 ไปนะครับผม รวมถึงอีกช่องหนึ่งเขาเขียนตรงนี้ว่า CF Express นะ แต่ผมจะกดออกมาให้ดูนะครับ สิ่งที่ผมใส่ไว้ก็คือ XQD นั่นเองครับผม แต่ช่องเดียวกันเนี่ยสามารถใส่ CF Express Type B ได้นะครับ ก็คือขนาดไซส์ของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกับ XQD นะครับ ก็ใส่ในช่องเดียวกันเลย อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น SD card ครับ โดยทั้ง 2 ช่องเนี่ยการกดออกมาของการ์ดนะ ก็จะเป็นการกดแล้วก็เด้งออกมาเลยนะครับ ผมจะไม่มีการกดปุ่มข้างๆหรือมีตัวล็อกการ์ดอะไรแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ผมก็ถนัดแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือกดเข้าไปเลยตึ๊กนะครับ ใส่การ์ดเข้าไปก็กดเข้าไปดื้อๆเลยปุ๊บนี้มันก็จะล็อกอยู่แค่นั้นเองนะครับ เวลากดออกก็กดทีนึงนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆแบบนี้นะครับ หลายคนก็คลายสงสัยไปแล้วว่าสามารถเอา XQD มาใช้กับตัวใหม่ได้หรือเปล่า ตอบเลยว่าได้ครับผม ตรงนี้นี่เองครับที่ใส่ XQD หรือ CF Express เข้ามาเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความสามารถของเขานะครับในการถ่ายรัวมากขึ้นครับ จากอันเก่าเนี่ย Z6 จะอยู่ที่ 12 เฟรม per sec ครับ แต่ถ้าตัว Z6 Mark II เนี่ยจะเพิ่มเป็น 14 เฟรม per sec แล้วครับผม มาในเรื่องของการอัพเฟิร์มแวร์กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่า Z6 Mark II เนี่ยเพิ่มความสะดวกในการอัพเฟิร์มแวร์ขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าใครเคยใช้ค่ายอื่นๆนะครับ หรือแม้แต่ Nikon เองเนี่ย เวลาการอัพเฟิร์มแวร์ของเขานะครับ เวลาเราไปโหลดเฟิร์มแวร์มาแล้วนะครับ เราต้องหาการ์ดเนี่ยเสียบเข้าไปกับคอมนะ เพื่อเอาเฟิร์มแวร์เนี่ยโยนใส่การ์ดนะครับ แล้วถึงจะเอาการ์ดเนี่ยมาเสียบกับกล้อง แล้วก็กดอัพเฟิร์มแวร์นะครับ ขบวนการก็จะเป็นอย่างนี้ใน Canon Nikon นะ แต่ถ้า Sony เนี่ยก็จะต้องเสียบ USB ตรงกับคอมเลย แล้วก็อัพผ่านคอมเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านการ์ดนี่เองครับ แต่ Nikon Z6 II นะครับ เพิ่มความสะดวกมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ โดยการที่คุณแค่ต่อ Wi-Fi นะครับ กับมือถือนะ แล้วก็เข้าแอป Snapbit นะครับ โหลดเฟิร์มแวร์มาในมือถือนะ แล้วก็อัพเลย ระหว่างที่ต่ออยู่ก็อัพแบบไร้สายเลยนะครับ กล้องคุณก็อัพเฟิร์มแวร์ผ่านมือถือเลย ก็เรียกง่ายๆเหมือนการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ของมือถือมาแล้วก็อัพผ่านมือถือเลยง่ายๆ ไม่ต้องไปยุ่งกับคอมให้มันยุ่งยากนู่นนี่นั่นนะ ต่อไปก็คือมีแค่กล้องกับมือถือก็สามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้แล้วครับผม ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ หลายคนที่ติดใจอยู่ว่า Snapbit เนี่ยไม่สามารถส่ง Wi-Fi วิดีโอจาก กล้องลงไปในมือถือได้นะครับ SnapBridge ในส่วนการทำงานกับ Z6 Mark II ตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้วครับผมทีนี้มาดูในส่วนที่สำคัญครับ หลายคนก็มีคำถามว่ามันคือแบตเตอรี่ตัวไหนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวเดิมครับ ก็คือ ENEL 15C ครับ ขอย้ำว่าเป็น Type C นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผมก็แน่นอนครับ Type C ความสามารถของเขาเนี่ยมากมายนะครับ แล้วก็ความจุก็เพิ่มขึ้นเป็น 2,280 มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ รวมถึง วิธีการชาร์จและการใช้นะก็คือเวลาที่เราใส่แบตอยู่ในตัวกล้องแบบนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเสียบ power bank นะครับผ่าน USB-C นะเพื่อเป็นการ ใช้ไฟ ในส่วนของ power bank ควบคู่กับแบตเตอรี่นะครับทำให้สามารถใช้ได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ถ้าเสียบไปใช้ไปชาร์จไปก็คือทำได้นะครับ รวมถึงเมื่อเสียบไว้นะครับ แต่ไม่ได้เปิดกล้องเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวครับผมในส่วนของแบตเตอรี่ grip นะครับทำไมต้องยกมาพูดกันนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ grip เนี่ยมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับผม ในส่วนของแบตเตอรี่ grip ตัวแรกนะครับ จะเป็น MBN10 เนี่ยตัวแรกเนี่ยจะไม่มีปุ่มอะไรเลยนะ เป็น grip แบบล้นๆเลยก็คือสร้างมาเพื่อใส่แบตเตอรี่ 2 อัน แล้วก็ใส่เข้าไปกับกล้องนะครับ เพื่อให้ใช้งานยาวนานมากขึ้นนะครับ จะถ่ายแนวตั้งก็คือต้องใช้ปุ่มนี้อยู่นะครับ จะไม่มีปุ่มอะไรที่ grip เลยนะครับผม ส่วนตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยจะเป็น MBN11 ครับ ตัวนี้จะมีปุ่มหมดแล้ว ทั้งปุ่มชัตเตอร์นะครับ dial หน้า dial หลังนะครับ รวมถึงปุ่ม AF on นะครับ แม้กระทั่งจอยสติ๊กนะครับ ก็ให้มาด้วยนะครับผม เรียกว่าให้มาเนี่ยให้มาครบเลยนะครับ ตัวแรกไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือให้มาครบเลยนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่หลายคนซื้อไปก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ Nikon เนี่ยเขาเคลมว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ MBN11 ของเขาเนี่ยสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ 2 ก้อนนะ และเวลาที่เราใช้ถ่ายอะไรที่มันนานๆ เช่นถ่ายวิดีโอไลฟ์สด หรือว่าจะถ่ายทำลง timelapse นะครับ ที่กล้องเนี่ยต้องใช้นานๆ ใช้นานๆนะครับ สามารถถอดแบตเตอรี่ออกไปทีละก้อนนะครับ ก็คือเราใช้อยู่ 2 ก้อนเนี่ย เราถอดออกไปก้อนหนึ่งไปชาร์จนะครับ กลับมาใส่เนี่ยกล้องก็ยังทำงานได้เหมือนปกติเลย แม้กระทั่งว่าเปิดอยู่ถ่ายอยู่นะครับ หยิบออกไป 1 ก้อนอีกก้อนหนึ่งยังอยู่นะ ก็สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ เอาก้อนหนึ่งไปชาร์จก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใส่ใหม่แล้วค่อยถอดอีกก้อนหนึ่งไปชาร์จเนี่ยครับ ก็จะใช้งานได้แบบยาวๆไปเลยนะครับ ถ้าเรามีที่ชาร์จอยู่ใกล้นะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของแบตเตอรี่ grip ตัวใหม่ของเขาครับผม มาพูดถึงลักษณะภายนอกกันบ้างนะครับของ Z6 Mark II นะครับผมจะเอา Z6 ตัวแรกนะครับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ตรงนี้ก็เท่าที่ดูภายนอกเนี่ยโอ้โหแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งการจัดเรียงปุ่มต่างๆนะหรือว่าปุ่มชัตเตอร์ตำแหน่งของจอต่างๆตำแหน่งของ microphone นะครับหรือแม้กระทั่ง dial ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเหมือนเดิมหมดเลยนะ EVF ตำแหน่งปุ่มข้างหลังต่างๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไปทีละปุ่มนะครับผมรู้สึกว่ามัน คล้ายเดิมมากรวมถึง grip เขาเนี่ยก็มีความนูนต่างๆ ที่มุมเนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมจะให้ดูด้านขวานิดนึงตรงที่มันต่างกันนะครับ ก็คือด้านขวาเนี่ยจะเป็น slot card เนื้อตัวเก่าเนี่ยจะ ตัดอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะตัดลงมาต่ำมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็น2สล็อตแล้วนะครับผมตัวแรกนี่ก็เป็นสล็อตเดียวนะ ก็คือต่างกันตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังนะจะเห็นว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับผมจะมีปุ่มต่างๆเนี่ยก็ วางในลักษณะเดิมนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ มีโอเคตรงกลางนะครับปุ่มขยายภาพต่างๆนะครับ รวมถึงจอยสติ๊กเนี่ยก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เรียกว่า Nikon เนี่ยคิดว่าการวางทุกอย่างของ Z6 เนี่ยลงตัวอยู่แล้วนะครับ พอเป็น Z6 Mark II เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับผมรวมถึงจอเขาเนี่ยที่ผมเห็นความต่างนิดนึงก็คือใต้นี้จะมีร่องนิดนึงนะครับ ให้เปิดจอออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนตัวเก่าเนี่ยจะเป็นเรียบๆเลยก็คือไม่มีร่องอะไรเลยนะครับ ก็ใช้ มือนะครับงัดตรงนี้เอาเพราะว่าจะมีทำเป็นบากตรงนี้นิดนึงอยู่แล้วนะครับผมก็แทบจะไม่ต่างครับไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายนะครับ ส่วนจอเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะก็คือเงยขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ หรือว่าจะก้มลงก็ได้ประมาณขนาดนี้ก็คือเป็นจอแบบชิวนะ ยังไม่สามารถเปิดออกด้านข้างเหมือน เจ้าอื่นๆเองนะครับ ผมรวมถึงด้านนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับผม ยางข้างๆนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือมีหูฟังอยู่ข้างบนครับ มีไมค์อยู่ข้างล่างนะ รวมถึงด้านนี้ก็เป็น USB มี HDMI แล้วก็ในส่วนของสายลั่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น USB แบบ USB Type C ด้วยนะครับผม อันนี้เปิดให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็น HDMI ก็จะเป็นแบบมินินะครับผมรวมถึงมีโลโก้ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ SnapBridge ของเขานั่นเองครับผม ทีนี้ด้านหน้าของเขานะครับ ก็เหมือนเดิมอีกเช่นกันครับ ก็คือจะมีปุ่มฟังก์ชัน 1 2 อยู่ตรงนี้นะสำหรับใครที่ติดใจนะครับ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปุ่มถอดเลนส์อยู่ด้านซ้ายครับ ก็ยังเหมือนเดิมอีกเช่นกันนะครับ ต่างกันเฉพาะแค่โลโก้ตรงนี้ครับ Z6 Mark II ตรงนี้ครับ ที่รู้สึกว่าเด่นชัดนะครับผม ด้านบนก็จะมีจอ LCD เหมือนกันนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ ใครที่ใช้ Z6 อยู่จะเป็น Z6 Mark II นะครับ เรียกว่าอารมณ์เดิม feeling เดิมเป๊ะเลยครับผม ใครที่ใช้ Z6 นะครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็นอัปเกรดเป็น Z6 Mark II เนี่ย ก็เรียกว่าขนาด dimension อะไรต่างๆเนี่ยเท่าเดิมนะครับ แตกต่างแค่เฉพาะช่องเปลี่ยนเมมเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นข้อดีนะ เรียกว่าเป็นข้อดีเลย เพราะว่าใช้กับ L-Plate ตัวเดิมอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยที่ใช้กับ Z6 ตัวแรกนะก็ยกชุดมาใช้กับ Z6 ตัว 2 ได้เลยทั้งชุด rig วิดีโอต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง L-Plate นู่นนี่นั่นนะ อุปกรณ์เสริม จะเป็นยางหุ้มนู่นนี่นั่นอูสติ๊กเกอร์ การแปะกันรอยอะไรต่างๆเนี่ยก็คือใช้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ เรียกว่าทำออกมาให้ใช้งานง่ายๆเลยครับผม Nikon Z6 Mark II ครับ หลังจากที่ผมได้ลองออกไปถ่ายที่สถานที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าโหประทับใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับเวอร์ชันแรกหรือเปล่าแล้วภาพจะออกมาเป็นยังไง แต่ผมบอกเลยว่าด้วย Dual X Speed 6ของเขาครับทำงานร่วมกันครับ รวมถึง 14 frame per sec ของเขาครับที่ทำได้มากกว่ารุ่นแรกเนี่ยเรียกว่าเวลาที่วัตถุเคลื่อนเร็วๆครับ action เนี่ยสามารถเก็บได้แบบหมดจดเลยครับผมกันสั่นในตัวเขาครับไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าสามารถชดเชยการเคลื่อนไหวของมือนะครับ อย่างเช่นซีนที่ผมเห็นรถแท็กซี่วิ่งมาเนี่ยแล้วยืนอยู่บนสะพานลอยนะผมก็อยากจะถ่ายใช่ไหมพอกดไปเนี่ยเราอยากได้แบบแนวแบบเคลื่อนเคลื่อนหน่อยนะครับ ผมก็ใช้ speed ที่แค่1ส่วน 30 วินาทีครับ การเคลื่อนกล้องผมเพื่อ pan ตามรถเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะ smooth นะครับทำให้ภาพเนี่ยออกมาดีเยี่ยมเลย เพราะว่าด้วยระบบการสั่นภายในตัวกล้องของเขานะครับทำงานร่วมกับเลนส์ S Line เนี่ยแล้วก็บวกกับ Dual Processor ของเขาเนี่ยเรียกว่าเนียนกริบเลยครับในการเคลื่อนมือตามวัตถุเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยครับผมการถ่ายภาพรัวๆเยอะๆแบบนี้ครับก็ต้องการ buffer ที่ใหญ่ขึ้นครับซึ่งตัวนี้ก็ตอบสนองได้ถึง 127 ภาพครับเรียกว่า buffer เนี่ยจัดเต็มมาเลยครับถ่ายได้มากสูงสุดถึง 340 ช็อตครับเรียกว่าโอ้โหถ่ายกันยาวๆนะก้อนหนึ่งนี่อยู่กันนานๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายภาพให้สนุกมากขึ้นแล้วก็ง่ายมากขึ้นครับก็คือโหมดของ Wide Area AF ครับเรียกว่าวัตถุเล็กๆเนี่ยผมเลือกพื้นที่ใหญ่ๆนะแต่วัตถุเล็กๆที่เราสนใจอยากจะโฟกัสเนี่ยเรียกว่าจับได้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมประทับใจอีกอย่างหนึ่งครับทำให้ทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ และนี่ก็คือ Z6 Mark II ครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันดีขึ้นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็มัดรวมมาให้ฟังแล้วว่ามีฟังก์ชันเด็ด ๆ อะไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ